นั่นคือชาวลัคนาราศีเมษ มีใครลัคนาราศีเมษบ้าง นะ นี่จะเบาบางลง นะอย่างที่ผมบอกอะบางคนเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้โน่นหนี้นั่น บางคนก็ไม่แบบโอ้โหแม่งเดดล็อกไอ้ห่าเอ้ยไม่จ่ายเลยแบบอืมเราทบต้นทบดอก ก็อาจจะเบาบางลงหรือไปเคลียร์ได้นะฮะ อืม นะ นะลัคนาราศีที่หนึ่งเลยเมษ นะครับนะครับ นะฮะนะ สงบนิ่งบอกว่าผมอยากหมดหนี้ครับอาจารย์ขอให้หมดหนี้เร็วๆนะครับนะอ้าวนี่แหละนี่แหละ นะครับนะครับไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทักทักเพื่อนกัลยาณมิตรก่อนคนนี้ไม่ทักไม่ได้ นะฮะไม่ได้เลยนะฮะเนี่ยขออนุญาตนะเนี่ย คุณณัฐพงษ์มุฮัมมัดนะครับเบิร์ดเองไม่ได้มาทักอาจารย์เลยครับแต่ติดตามอาจารย์ตลอดครับคิดถึงครับผมก็ติดตามคุณเบิร์ดอยู่ตลอดทุกวันเหมือนกัน <laughs> คิดถึงนะครับอ้าวอ้าว นะ ดีใจนะครับเนี่ยเนี่ยมาทักทายกันดีใจสุดๆเลยนะฮะอ้าวนะอ้าว นะ เมษนะครับลัคนาราศีที่หนึ่ง มีโอกาสที่หนี้สินจะเบาบางลง นะครับนะฮะ เข้าใจนะหนี้สินเบาบางลงท่านใดเข้ามาแล้วฟังไม่ทัน นะครับเดี๋ยวไปชมย้อนหลังได้ทางแอปสีแดงนะครับในไลฟ์สดทั้งหมดจะไปเก็บอยู่ในแอปสีแดงนะ นะครับ นะฮะนะ นะครับทั้งหมดจะไปอยู่ สีแดง นะ แอปสีแดงคือโอ้ คุณต้องอธิบายอีกแอปสีแดงคืออะไร อืม เหนื่อยชิบหายหัวจะปวด เอาแอปสีแดงอ่ะอืมต้องบอกด้วยเหรอคืออะไร เขามีกฎชุมชนอยู่ก็ห้ามพูด เค เอฟ ซี มั้งเออที่เป็นรูปคนแก่ๆนั่นน่ะอืม เค เอฟ ซี น่ะ ไก่ทอด เค เอฟ ซี น่ะแอปสีแดงของมึงอ่ะ อืม หัวจะปวดฮะแอปสีแดงคืออะไรอีก อืมเคยกินไหม เค เอฟ ซี อ่ะที่เป็นรูปคนแก่ๆเออ อืม นะฮะ เฮ้ย นะเอ้า ต่อนะฮะ ลัคนาราศี <laughs> ที่จะปลดหนี้ได้ นะฮะจะปลดหนี้ได้ นะครับ นะฮะบางทีกฎชุมชนเขาก็ห้ามพูดถึงแอปอื่นพูดแล้วมันบล็อก นะเข้าใจเถอะ แม่งเอ้ย แอปสีแดงคือ ฉีดปากดีกว่า อืม อ้าวอันนี้ก็หมดอีกอีห่าอ้าวโอเคฮะหมดไม่บอกกูวะ เออ เนี่ย หมดไม่ยอมบอกนะฮะอืม นะฮะ ลัคนาราศีต่อไป ที่จะปลดหนี้ได้นะครับนี่นะพฤหัสราชาโชคนะศุกร์อังคารร่วมกันคู่มิตรใหญ่ศุกร์เทวีโชคอังคารมหาอุดมีโอกาสปลดหนี้หรือหนี้จะเบาบางลง นะลัคนาแรกไปแล้วเมษนะฮะ ลัคนาราศีที่สองคือชาว ลัคนา ราศี ปึ๊บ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 เฮ้ยติดอ่างทำไงวะปึ๊บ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 พฤษภเออ ลัคนาราศีพฤษภดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนตรงๆของคุณเลยแล้วก็ศุกร์ไปอยู่ร่วมกับอังคาร นะพฤหัสราชาโชคถึงแม้อยู่วินาศเนี่ยแหละแต่แม่งเป็นช่วงจังหวะแห่งการใช้หนี้ใช้สิน เออ นะฮะเข้าใจนะ นะฮะนั่นแหละลัคนาราศีพฤษภนี่แหละมีโอกาส มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้ นะ มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้หรืออย่างน้อยที่สุดหนี้เบาบางลง บัตรเครดิตมีไม่รู้กี่ใบ นะฮะบางทีจะเข้าหมู่บ้านตัวเองควักออกมานึกว่านึกว่าเป็นคีย์การ์ด จะสแตมป์บัตรเข้าหมู่บ้านเอ้าไอ้ชิบหายบัตรเครดิตนี่หว่า <laughs> ไอ้บ้า นะฮะนั่นแหละนะฮะบางคนนะนะก็จะ หนี้เบาบางลง นะฮะ นะฮะอืมสำหรับคนไม่มีหนี้ก็ยินดีด้วยนะ นะฮะแต่ไม่ต้องมาเที่ยวบอกพิมพ์ซ้ำๆหรอก หืมแม่คนวาสนาดีชีวิตไม่เคยมีหนี้ อันนี้ชมนะเนี่ยฟังออกก็เปล่า <laughs> เออเว้ยเฮ้ย นะ พฤษภนะฮะ นี่จะเบาบางลง นะ หรือบางคนอาจจะผ่อนบ้านอยู่ผ่อนคอนโดอยู่จังหวะแม่งอารมณ์ดีๆปลดหนี้แม่งเลยสบายใจหรือบางคนติดค่างวดรถอยู่ สามสี่ งวดเบื่อแล้วต้องมาจ่ายตามดีลโปะแม่งเลยปิดไปเลยอืมได้ทะเบียนมาเป็นของเราแล้ว ได้เล่มเป็นของเราแล้วนี่แหละครับนะฮะนะลัคนาราศีแรกก็คือเมษลัคนาราศีต่อไปคือพฤษภ นะ นี่จะเบาบางลง นะครับนะครับไปสองลัคนาแล้วนะที่เด่นเด่นเลยเด่นเด่นล้นล้นโคตรโคตร นะฮะอืมพฤษภนะ มีหนี้ไม่เห็นเป็นไรน่าน่าอายตรงไหนอ่ะอืม ไม่เห็นจะน่าอายเลย นะฮะธนาคารเขาจะได้รู้จักคุณบ้างว่าคุณชื่อแซ่อะไร ถูกไหมอ่ะเอาบางคนเขาก็อาจจะมีตังเงินสดอยู่แต่เขาไม่อยากจะเอาเงินไปซื้อทีเดียวเขาก็ผ่อนเอาก็ไม่เห็นแปลกเลย เออ อืม แปลกตรงไหนล่ะเขาเรียกคนมีเครดิต อืมถูกไหม นะครับ